มีคนในแวดวงการเมืองนี่แหละพูดให้ฟังว่ามันเป็น scenario ในอนาคตอันใกล้ ก็คือแต่พี่ก็ไม่เชื่อนะคือเขาบอกว่า โอกาสที่เพื่อไทยกับพลังประชารัฐจะจับมือกันมีคือร่วมรัฐบาลสองพรรคใหญ่
โห
แล้วก็เอาพรรคเล็กอ่ะก็คือเช่นใครนะพรรคเศรษฐกิจไทยพรรค
พรรคเศรษฐกิจไทย อ่า อะไร
รวมแผ่นดิน
รวมแผ่นดินอืม
นั่นแหละแล้วเป้าหมายคือการนิรโทษกรรมแต่อ้ย่าคิดไปถึงคุณทักษิณนะ
โอ
ไม่ได้คือบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้มีแผนเรื่องนิรโทษกรรมคุณทักษิณ
โหจะสุดซอยอีกแล้วเหรอ
ไม่จะนิรโทษกรรมให้คนในด้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝั่งสีเหลืองสีแดงก่อนหน้านี้ที่ยังคาคดีอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ได้มีรวมถึงคุณทักษิณเลยแต่พี่เดาใจเอาว่าคุณทักษิณเนี่ยเกิดความหวังอันนี้เป็นการสมมุติฐานนะคือเราจากการที่เขาพูดคุยกันนะว่าอันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ อืม อ่าฮะ
แบบเหมือนอะไรอะโอเอซิสในทะเลทรายอะที่แบบว่ามันเป็นความหวังที่บอกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศเราแม่งก็จะแบ่งขั้วอยู่อย่างเงี้ยแบ่งมากี่ปีเป็น10
อืมอืม อืม
ปีก็จะแบ่งอย่างเงี้ยแต่เป้าหมายของบิ๊กป้อมคือสูงกว่านั้นคือการจะมาทำให้ประเทศเนี่ยสงบ
อืม อืม
คือเหมือนกับว่าไม่มี
ให้มันปรองดอง
ใช่ปลองดองแต่พี่ถามว่าถ้าปลองดองโดยที่คุณทักษิณไม่ได้กลับมาอย่างเงี้ยจะปลองดองไหมอ่ะ